ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คริสตจักรใจผูกพันค่ะก็เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มรายการในภาคบ่ายวันนี้อยากให้เราได้สงบใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งและเป็นวันขอบคุณพระเจ้า Thanksgiving ที่นำให้เรามาถึงที่นี่แล้วก็รู้ว่าทุกๆวันเราสามารถขอบคุณพระองค์ได้แต่ในวันนี้เองเราก็จะได้ขอบคุณพระองค์ร่วมกับคนอื่นๆและพี่น้องของเรา ขอให้วันนี้เองเราละความกังวลละทุกๆสิ่งไว้ก่อนแล้วก็ให้จิตใจของเรา ตั้งใจแล้วก็เปิดออกเพื่อรับฟังสิ่งที่พระองค์จะสอนเราในวันนี้เราฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน โอเคค่ะ ดีใจจังได้เห็นทุกคนในวันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นให้เรามาอ่านในพระธรรมอ่านสลับกันนะคะพระธรรมอ่านสลับในวันนี้อยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อหนึ่งถึงเก้า เดี๋ยวเราจะแบ่งยังไงดีนะฝั่งซ้ายอ่านก่อนแล้วก็ฝั่งขวาอ่านถัดมานะคะโอเคให้เราเริ่มด้วยกันหนึ่ง สอง สามจงขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ
ให้ผู้ที่พระยาเวห์ทรงไถ่ไว้แล้วกล่าวดังนั้นเถิด คือผู้ที่ทรงไถ่ไว้จากมือของคู่อริ
และทรงรวบรวมเข้ามาจากแผ่นดินทั้งหลายจากตะวันออกและจากตะวันตกจากเหนือและจากใต้
บ้างก็พเนจรอยู่ในถิ่นทุรกันดารในที่แห้งแล้งหาไม่พบทางที่จะเข้านครซึ่งพอจะอาศัยได้
หิวโหยและกระหายจิตใจพวกเขาก็อ่อนระอาอยู่ภายใน
เมื่อมีความทุกข์ลำบากเขาทั้งหลายได้ร้องทูลพระยาเวห์และพระองค์ทรงช่วยกู้เขาให้พ้นจากความทุกข์ใจ
พระองค์ทรงนำเขาทั้งหลายไปในทางตรงจนเขามาถึงนครซึ่งพอจะอาศัยได้
ให้เขาทั้งหลายขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย
เพราะพระองค์ทรงให้ผู้ที่กระหายได้อิ่มเอมและผู้ที่หิวพระองค์ทรงให้เขาหนำใจด้วยของดีค่ะก็วันนี้อย่างที่บอกไปเนาะวันนี้เป็นวัน Thanksgiving หรือเป็นวันที่ขอบคุณพระเจ้าจากในพระธรรมอ่านสลับเราก็ได้เห็นว่าโหเขาก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงช่วยไม่ว่าจะเป็นการทรงช่วยการที่พระเจ้าอวยพรการที่พระเจ้าให้สิ่งต่างๆในชีวิตของเราในเวลานี้นะคะอยากให้พี่น้องยืนขึ้นกันดีไหมคะให้เรา ขอบพระคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานในชีวิตเราด้วยเพลงนี้ด้วยกันขอบพระคุณพระเจ้า อยากให้เราร้องด้วยความชื่นชมดีเพราะว่าเรารู้ว่าในชีวิตของเราเนี่ยสิ่งที่เรามีทั้งหมดเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทาน
ขอบพระ
ณพระเจ้า
เพราะพระได้ประทานสิ่งที่ดีในชีวิตเรา พระองค์เอาพระทัยใส่ทุกอย่างก้าวเดินและทรงยืนอยู่เคียงข้างเรา
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์
ขอบพระคุณพระเจ้า
ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระทรงเลี้ยงดูและทรงเป็นความสุขในใจ แม้เมื่อมองดูธรรมชาติรอบรอบข้างเราก็ได้เห็นความรักของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์
ข้อสามด้วยกัน
ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระได้ประทานพระบุตราคือองค์พระเยซู ผู้ได้ไว้พระชนเพื่อเรารอดพ้นความตายให้มีชีวิตนิรันดร์
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตาม
ฮาเลลูยาด้วยกัน
ใจของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำ
ฮาเลลูยาอีกครั้งหนึ่ง
พระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำ
ให้เรามานับพระพรที่พระเจ้าประทานให้ด้วยกัน
นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของ ซึ่งพระเยซู
ในขณะที่ดนตรีบรรเลงอยากให้เราได้คิดว่าในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีพระพรอะไรของพระเจ้าในชีวิตเราบ้าง มีใครอยากจะขอบคุณพระเจ้าไหมคะ มีไหมมีไหมเดี๋ยวเดินไปหาดีกว่า เดี๋ยวอย่างนี้หนูจะเล่นอย่างนี้นะคะก็คือเดี๋ยวหนูจะเดินเอาไมค์ไปถ้า ไปเจาะที่ใครให้ทุกคนพูดขอบคุณพระเจ้าอะไรก็ได้หนึ่งสิ่งเนาะเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ตื่นแล้วก็มาโบสถ์ทันค่ะ โอเค
โอ๊ยตกใจเลย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับปีที่ผ่านมา ขอบคุณที่มีชีวิตและมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณพระเจ้า
เย้ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่มีชีวิตและลมหายใจ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การ ทรงนำของพระเจ้าและก็การมาทันเวลาทุกๆปัญหาพระเจ้ามาทันเสมอขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้าช่วยเราในเวลาที่เราเจอปัญหาเนาะ อ่ะ โบยกันใหญ่
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาโบสถ์วันนี้
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาโบสถ์วันนี้
ขอบคุณพระเจ้านะครับที่หลานๆได้หายจากการป่วยไข้และสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้ารักษาโรคของเราได้
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนที่เรารักค่ะ ใช่ ที่ที่มีคนรักเราด้วยแล้วก็เราได้รักเขาด้วยอะ
คนนี้นี่เราคาดหวังคำตอบเขาเหมือนกัน
ครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเอิ่มการเดินทางในหลาย ๆ รูปแบบครับ แต่ละอย่างได้ทำอะไรใหม่ ๆ บ้าง
โอเค เชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวต่างๆจะขอบคุณพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาพระพรของพระเจ้าที่ที่ให้กับเราตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันนี้น่าจะนับกันจนแบบยืมนิ้วเพื่อนข้างๆนับก็คงจะไม่พอ อยากให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง นับพระพร แล้วก็เราก็นับไปด้วยกันว่าเรามีพระพรเท่าไหร่บ้าง
แม้ความทุกข์ลำบากเกิดขึ้นแก่ท่านเมื่อไร มีภาระหนักมากท่านคิดว่าแบกไม่ไหว หันมานับพระพรย้อนดูนับทีละอัน หากแต่จริงแน่แล้วพระเจ้าทรงโปรดช่วย
นับพระพร
นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับ พระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน แม้บุคคลทั้งหลายมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่พระเจ้าสัญญาให้พรจนนับไม่ไหว นับพระพรซึ่งทรัพย์สินเงินทองซื้อไม่ได้ และพระเจ้าประทานบำเหน็จจนเหลือบรรยาย นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน
นับพระพร
นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน
เราตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ ก็ เพราะว่าพระพรของพระเจ้ามันมีมากมายเรานับเท่าไหร่เราก็นับไม่หมดเนาะที่ประชุมสามารถที่จะนั่งลงได้ค่ะ เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า พระคุณแล้วก็พระพรของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรานี่มันมากมายเหลือเกินเนาะนับกันเท่าไหร่ก็ไม่หมดจะนับไปถึงปีหน้าจะนับย้อนไปอีกกี่ปีเชื่อว่าบางทีบางอย่างเราก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเป็นพระพรของพระเจ้า แล้วก็ดีใจมากที่ได้เห็นบรรยากาศในวันนี้นะเวลาที่ยื่นไมค์ให้ทุกคนก็อาจจะช็อกก่อนแต่ว่าท้ายสุดแล้ว ก็มีคำตอบที่บางทีก็แปลกใจบางทีก็รู้สึกเอ้ยเออเรื่องเล็กๆแบบนี้เนี่ยเราลืมขอบคุณพระเจ้าไป ค่ะ ก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็มาในที่นี้ด้วยความรู้สึก ยินดีชื่นชมยินดีเนาะแล้วก็เราก็เห็นถึงพระพรและพระคุณของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรา แต่ว่าเชื่อว่าในชีวิตคริสเตียนของเรามันก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่เราก็ไม่ได้มีความสุขหรือเราก็ไม่ได้มีจิตใจชื่นชมยินดีแล้วก็มีรอยยิ้มที่เบิกบานอยู่บนใบหน้า บางทีเราก็ต้องเจอกับเรื่องร้ายหรือว่าเจอกับเรื่องเศร้า บางทีเราก็ต้องเจอกับเรื่องที่มันทุกข์ใจ เจอการทดลองต่างๆแล้วก็ล้มลงแล้วก็ลุกขึ้นใหม่เราอาจจะผิดหวังกับสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนจะเป็นใครก็ตาม แต่ว่าอย่างที่เราทุกคนที่เป็นคริสเตียนเรารู้กันเนาะเรารู้ว่าในวันที่อาจจะดูเหมือนว่ามืดมิดที่สุดในชีวิตของเรา ในวันที่เราไม่เหลืออะไรแล้ว และอาจจะดูเหมือนว่าไม่มีใครอยู่ข้างๆเรา วันนั้นแหละเป็นวันที่พระเจ้าไม่เคยปล่อยมือออกจากเรา พระเจ้าทรงอยู่ข้างเรา แล้วเราก็เชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้คงได้ผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมา แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยพระเจ้าก็อยู่ข้างๆเรา แล้วก็บอกเราว่าเรารักเจ้า และการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับชีวิตของเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีอยู่ที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็เต็มเปี่ยมอยู่ที่นั่น ในวันนี้เองอยากให้เรามาร้องเพลงแล้วก็คิดใคร่ครวญในความรักของพระเจ้าด้วยกัน ในเพลงนี้คิดใคร่ครวญความรัก
คิดใคร่ครวญความรัก คิดใคร่ครวญความดี พระคุณของพระองค์นำชีวิตเรา หากสวรรค์สูงเหลือเกินจะวัดได้ ความรักพระบิดานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าเพียงใด ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่
ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งคิดใคร่ครวญความรัก
คิดใคร่ครวญความรัก คิดใคร่ครวญความดี พระคุณของพระองค์นำชีวิตเรา หากสวรรค์สูงเหลือเกินจะวัดได้ ความรักพระบิดานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าเพียงใด ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง
จะลืมความรักพระองค์ได้อย่างไร
จะลืมความรักพระองค์ได้อย่างไร จะลืมพระคุณพระองค์ได้อย่างไร ข้าอิ่มเอมใจ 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 ในพระองค์ ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง
จะลืมความรักพระองค์ได้อย่างไร
ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง จะลืมพระคุณพระองค์ได้อย่างไร จะลืมพระคุณพระองค์ได้อย่างไร ข้าอิ่มเอมใจ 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 ในพระองค์ ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง
ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง
ความรักพระบิดาของ
ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง
ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่ว อย่างฉัน ครั้งนั้นฉันลง พระองค์ตามตา ตาบอดแต่ฉัน เห็นแล้ว
บ่วงมารวางไว้
บ่วงมารวางไว้ ทุกภัย หลายอย่าง ตามทางฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึงคลาดแคล้ว พระองค์นำฉัน กลับมา
พระคุณสอนให้ใจฉันยำเกรง
พระคุณ สอนให้ ใจฉัน ยำเกรง เร่งให้ ความกลัว ต้องหนี พระคุณนั้นเลิศ ประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มี หมู่มาร ได้ใช้ จุดหายฉันกลายเป็นไทย องค์พระผู้ไทย อภัยบาปพลัน พระกรุณาท่วมท้นชีวัน ความรักนิรันดร์ พระคุณอัศจรรย์ หายฉันกลายเป็นไทย องค์พระผู้ไทย อภัยบาปพลัน พระกรุณา ท่วมท้นชีวัน ความรักอัศจรรย์ พระคุณอัศจรรย์ ความรักนิรันดร์ พระคุณอัศจรรย์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยเพลงนี้ด้วยกันค่ะ เพลงขอบพระคุณ
ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบอะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุขหรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไปได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่จึงเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี
โปรดให้ลูก้ขอบพระคุณ
โปรดให้ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะพบกับอะไร
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบอะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจ ว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ช่างเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้
โปรดให้ลูกขอบพระคุณ
โปรดให้ลูกขอพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูก
โปรดให้ลูกขอบพระคุณ
เสมอไป โปรดให้ลูกขอพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป
ขอทรงเมตตา
ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ